กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้เฮาก็สิพากันมากินแจ่วฮ้อนครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาอยู่ที่ร้านแจ่วฮ้อนอุดรนะครับ สาขาอุดรธานีครับพี่น้อง สาขาแรกเลย มื้อนี้คืออยากกินแจ่วฮ้อนครับพี่น้อง ก็เลยพาแม่มาจัดครับพี่น้อง มาฮอดแล้วเฮาก็สิสั่งอาหารครับพี่น้อง อยู่นี่ก็สิมีหลายราคาครับ มื้อนี้เฮาเลือกราคา 99 บาทครับ ส่วนเมนูข้างล่างก็จะเป็นเมนูพิเศษครับพี่น้อง สามารถสั่งได้ครับ อาหารที่เฮาสั่งไว้ก็ได้มาแล้วครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของอาหารครับพี่น้อง น้ำซุปครับ ฮ้อนๆ แล้วก็เนื้อสามชั้นครับ มีผักรวม ได้ของที่ต้องการแล้วเฮาก็คีบครับพี่น้อง คีบเนื้อมาลวก บัดนี้ครับก็จิ้มแจ่วขมครับพี่น้อง ลองเบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใด ยัดเข้าปากเลยครับพี่น้อง บอกเลยว่าแซ่บแซ่บพี่น้อง กินผักตามลงไปครับพี่น้อง ลองน้ำจิ้มแจ่วขมแล้วก็มาลองน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนจากทางร้านครับ รสชาติก็โอเคเลยครับพี่น้อง บอกเลยว่าแซ่บแซ่บ มาบัดนี้ก็ถึงคิวแม่ผมแล้วครับ หน้าตาคนอยากกินแฮงหลายครับ เต็มถ้วยอาลาดเลย เบิ่งแหน่ บรรยากาศมื้อนี้ก็โอเคครับพี่น้อง อากาศเย็นๆ ฝนตกปรอยๆ ครับ ก็กินกันไปเรื่อยๆ นี่แหละครับพี่น้อง บ่ได้ฟ้าวอิหยังครับพี่น้อง ก็กินกันไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ มาบัดนี้แม่ผมก็สิกินปูอัดโชว์ครับพี่น้อง ยกโป้ให้นำบัดนี้ พากันกินเพลินหลายก็ลืมว่าเจ้าของสั่งของทิ้งไว้ บัดนี้น้องเขาก็เอามาส่งให้ ก็เลยยื่นให้กันนี่แหละครับพี่น้อง เอาไปเอามาก็ต้องเป็นผมนี่แหละครับที่สิต้องได้กิน หลังจากที่กินอิ่มเรียบร้อยแล้วก็เอิ้นน้องเพิ่นมาเช็คบิลครับ ราคาก็สิอยู่ที่ประมาณ 300 บวกๆ นี่แหละครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับ